เอ้ากินคักคัก
โอ้ ย
สลองสี่หกน้ำมันเลย
เจ้าฝันแต่ยาย
โอ้ยฝันแม่นแต่ได้โอ้ยฝันแม่นฝันว่า
ฝันว่าจังไหนล่ะ มันยังล่ะน่ะ มันยัง จังซี่บ่ เมื่อวันจังซี่เจ้
เออ
โอ้
ได้สี่เลยนะโอ้
ยก็เป็นแต่มีแหงเจ้
เอ้ยมีแฮงความถึงเลขความกินเข้าไปเออกินเข้าไปเออเอากิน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 เออกินเข้าไปกินเข้าไป
โอ้ยสลองสลอง อ่า
เต็มที่เลยมื้อนี้เจ๊เลี้ยงกินเข้าไปเออนี่เด็กได้หามกลับบ้านนะ
อ่าเอาเจ้าแน่เจ้าแน่
เออเออเออกินเข้าไป
เออขอลิ้นไห้ขอลิ้นไห้เจ้าเอา
อืม
กินกินป้าดคือหมานแต่ยายแหม
เออกิน
เออ
อุ้ยฝันมีแฮงความถือเลขความ
โอ้ย แม่กระถือมีแหงกับมีแหงตัวเนี่ยโอ้
อืม เออ
ย
โอ้ยมันหัวแสบเนาะ
โอ้ยอยากฝันก็ยายเด้
โอ้ยกินเข้าไปกินเข้าไปกินเมื่อดีเมื่อเดียวแล้วยังมากินดูนะเออกลับบ้านได้ป่ะล่ะบ้านเดียว
โอ้ย โอ้ยไปพอแล้วยายไปพอแล้วไป
เอ้ยพอแล้วป่ะเอาเอาอีกอีกคำอีกคำ
กลับบ้านแล้ว โอ้ย
เออกินอีกคำกินอีกคำ แล้วก็เฝ้ากลับบ้านเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
ไปนอนฝันต่อฝันหนา
โชคดีนะยายฝันเอียกฝันเอียก
เออเออ ไปไป
ไปละ
เออไปไปไป ไป